นานนับศตวรรษแล้วที่ชุมชนแห่งนี้ได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรือง ผ่านการเปลี่ยนแปลงในหลายยุคหลายสมัย จวบจนวันนี้ที่นี่หลงเหลือไว้แต่เพียงร่องรอยในอดีต ให้ได้กล่าวขานกับตำนานชาวชุมชนสี่แยกทางน้ำหรือชุมชนตลาดเก่าบางเขน ย้อนกลับไปในพุทธศักราช 2413 รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระดำริให้มีการขุดคลองเปรมประชากร ตัดกับคลองบางเขน เพื่อเชื่อมต่อการสัญจรทางน้ำระหว่างกรุงรัตนโกสินทร์กับกรุงศรีอยุธยาให้สั้นลง จึงได้ก่อเกิดสี่แยกทางน้ำแห่งนี้ขึ้น สี่แยกที่เป็นศูนย์กลางการค้าขาย เกิดการเข้ามาตั้งรกรากถิ่นฐานของชาวจีนรับจ้างขุดคลอง และกลุ่มชาวนาที่มาบุกเบิกการปลูกข้าว จนเป็นที่มาของชื่อเรียก ทุ่งบางเขน เกิดการหลอมรวมในวัฒนธรรมไทยจีนเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นชุมชนสี่แยกทางน้ำนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2445 มีการปฏิรูปการปกครองทำให้ที่นี่ถูกจัดตั้งเป็นอำเภอบางเขน มีสถานีอนามัยและสถานที่ราชการสำคัญสำคัญหลายแห่ง โดยชุมชนสี่แยกทางน้ำประกอบด้วย ชุมชนเทวสุนทร ชุมชนร่วมพัฒนา และชุมชนตลาดบางเขน รวมกันจึงกลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ สังคม การเมืองและวัฒนธรรม เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของคนทุ่งบางเขน
คลองเนี้ยมันไปเชื่อมออกไปทางไอ้สะพานใหม่ได้ เข้าไปทางสายมินบุรีได้ ชาวเกษตรกรที่ทำนาแถวกิโล4กิโล2กิโล4กิโล8ถึงมินบุรีนะเวลาเขาปลูกข้าวแล้วนะ เขาไม่มีที่สีข้าวก็ล่องเรือกันมาเอามาขายที่โรงสีที่ตลาดบางเขน ที่สี่ตลาดสี่แยกบางเขนนี่ก็เลยเป็นตลาดการค้า ตลาดน้ำที่มีการค้าขายกัน ทุกอย่างมาจากทางน้ำหมดอาหารผลไม้ทุกอย่างมาขายที่นี่เป็นตลาดเป็นชุมชนที่เจริญมาก
คนในแอเรียนี้ที่เรียกว่าทุ่งบางเขนเนี่ยซึ่งทุ่งบางเขนกินความกว้างไกลนะครับ โดยมีจุดศูนย์กลางของสี่แยกทางน้ำเป็นศูนย์กลาง เป็นสังคมเกษตรกรรม เป็นสังคมเกษตรกรรมที่มีตลาดขายของไปขายข้าวก็ต้องไปขายที่โรงสี ขายเสร็จจากโรงสีก็ไปซื้อของที่ตลาด แล้วก็นั่งเรือกลับบ้านอย่างเนี้ย แล้วมันก็เชื่อมคลองทุกสายนะครับ มันยาวไปถึงคลองบางบัว นะครับ ยาวไปถึงนู่นสะพานใหม่นะครับ ฝั่งนู้นก็ไปทางบางเขน จตุจักรยุคนี้เป็นยุคที่ตลาดเจริญรุ่งเรืองสูงสุด
และเมื่อเข้าสู่ยุคการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช 2500 ชุมชนสี่แยกทางน้ำได้กลายเป็นชุมชนเมือง จนกระทั่งเปลี่ยนเป็นชุมชนแออัด บ้านเรือนได้ขยายเข้ามาลุกล้ำพื้นที่คลองเปรมประชากรมากขึ้น ซึ่งในปีพุทธศักราช 2537 เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับชุมชนสี่แยกทางน้ำ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของที่ดิน ซึ่งต้องการนำที่ดินไปใช้ประโยชน์ด้านอื่น ก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชุมชนกับเจ้าของที่รายใหม่ ทำให้รัฐเข้ามามีบทบาทนับแต่นั้นมา แม้ว่าความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนสี่แยกทางน้ำจะลดน้อยลง แต่ชุมชนแห่งนี้ก็ยังคงหลงเหลือร่องรอยสำคัญให้ได้สัมผัสและศึกษาถึงภูมิหลังที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี จะเห็นได้จากโรงเจซินสุนตั๋วแห่งนี้ นับเป็นโบราณสถานทางศาสนาของคนไทยเชื้อสายจีน ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนแห่งนี้มาอย่างยาวนาน ศาลบางเขน หรือศาลเจ้าแม่ทับทิม ซึ่งสร้างขึ้นโดยคนจีนไหหลำที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในครั้งอดีต อันเกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่ทับทิม สถานีอนามัย หรือสุขศาลาที่ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2482 ตามแบบสถาปัตยกรรมโคโลเนียนยุคเก่า ขณะนั้นสังกัดอยู่ในกระทรวงมหาดไทย บ้านโบราณกว่า 100 ปีที่ยังคงโครงสร้างเก่า ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวในอดีตได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีงานหัตถศิลป์อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมชั้นสูงของไทย และเป็นอาชีพโบราณที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ อย่างการทำหัวโขนละครของลุงถนอมมีเท่า ที่ถูกคัดสรรให้เป็นของดีประจำเขตหลักสี่ เมื่อเวลาเปลี่ยนผ่าน เกิดการเปลี่ยนแปลงผู้ครอบครองที่ดิน และวัตถุประสงค์ในการใช้ประโยชน์ที่ดิน ตามสภาพพื้นที่ บริบท สังคม และเศรษฐกิจที่ดินบริเวณชุมชนตลาดบางเขนแห่งนี้ก็เช่นกัน เกิดการเปลี่ยนถ่ายผู้ครอบครองมาหลายยุคสมัย จนปัจจุบัน บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน ได้ซื้อที่ดินบริเวณดังกล่าว และเข้ามาดูแลพื้นที่ตลอดระยะเวลากว่า 8 ปีที่ผ่านมา ทำให้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพชีวิตของชาวชุมชน โดยทางปตท.ได้มีการลงพื้นที่พร้อมทั้งจัดกิจกรรมมวลชนสัมพันธ์หลายต่อหลายครั้ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นกับผู้คนในชุมชน ผ่านการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ ส่งเสริมให้ชาวชุมชนให้มีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และการเข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขได้มากขึ้น ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากชาวชุมชน รวมถึงการเข้าไปพัฒนาพื้นที่รอบข้าง อันจะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนในอนาคต ในปีพุทธศักราช 2562 ด้วยเพราะนโยบายของภาครัฐบาลในการพัฒนาพื้นที่ริมคลองเปรมประชากรให้เป็นไปตามแผนแม่บทโครงสร้างพื้นฐานระบบคลองและการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากรเพื่อป้องกันน้ำท่วมและบำบัดน้ำเสียตลอดแนวคลองเปรมประชากรซึ่งครอบคลุมพื้นที่ชุมชนสี่แยกทางน้ำแห่งนี้ด้วย ประกอบกับปตท.ได้เล็งเห็นถึงการพัฒนาที่ดินจึงได้วางกรอบนโยบายรูปแบบการชดเชยที่อยู่อาศัยให้กับชาวชุมชนตลาดบางเขนโดยได้รวบรวมความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากผู้อยู่อาศัยในพื้นที่กำหนดกรอบการชดเชยทางกฎหมายจนนำไปสู่การอนุมัติค่าชดเชยที่อยู่อาศัยที่ทุกฝ่ายต่างให้การยอมรับตลอดจนช่วยอำนวยความสะดวกต่อการรื้อถอนและขนย้ายสิ่งของออกจากพื้นที่ทั้งหมดกว่า 150 ครัวเรือนให้แล้วเสร็จในปี 2563 และอีกไม่กี่ปีข้างหน้าที่ดินผืนงามริมน้ำอันทรงคุณค่าขนาดใหญ่ 70 ไร่แห่งนี้จะถูกพัฒนาให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่บนถนนวิภาวดีรังสิตด้วยเพราะทำเลที่ตั้งของโครงการถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอีกแห่งหนึ่งซึ่งทางปตท.ได้เล็งเห็นการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นการใช้งานแบบผสมผสานอย่างลงตัว จึงก่อให้เกิดโครงการส่วนขยายสำนักงานกลุ่มปตท.ขึ้นที่มีทั้งอาคารสำนักงานพื้นที่ศูนย์การค้าพื้นที่พักผ่อนและพื้นที่สำหรับกิจกรรมทางสังคมโดยมีการนำแนวความคิดในการออกแบบเพื่อให้โครงการมีความทันสมัยและบรรลุวัตถุประสงค์การใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการพัฒนาตามแนวความคิดเมืองอัจฉริยะ Smart City แนวคิดการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชน Transit Orient Development ที่มุ่งพัฒนาพื้นที่ที่มีการเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะต่างๆให้เป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ของเมือง การออกแบบอารยสถาปัตย์ Universal Design เป็นแนวความคิดในการจัดวางผังกลุ่มอาคารให้สามารถเกิดพื้นที่สีเขียวที่มีความต่อเนื่องยาวตลอดแนวคลองเปรมประชากรผ่านการสร้างสรรค์พื้นที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อให้สามารถตอบรับกับการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ในอนาคตได้อย่างยั่งยืน นับเป็นโครงการแห่งการใช้ชีวิตสู่โลกอนาคตที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นบนย่านถนนวิภาวดีรังสิตแห่งนี้
ด้วยเดิมพื้นที่แห่งนี้มีความเจริญอยู่แล้วนะครับแต่สภาพเมืองที่เปลี่ยนไปทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปบ้าง แต่ในช่วงนี้ทางรัฐบาลมีโครงการหลายโครงการมาพื้นที่นี้เช่นการปรับปรุงคลองให้ดูเรียบร้อยและเกิดเป็นระเบียบมากขึ้นมีรถไฟเส้นใหม่มาที่นี่การลงทุนต่างๆของภาครัฐและของปตท.ทำให้ที่ดินแปลงนี้พร้อม ที่เราจะพัฒนาฉะนั้นไอ้การที่เราเคยเห็นสิ่งดีๆอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเจ ศาลเจ้าแม่ทับทิมหรือประเพณีท้องถิ่นต่างๆเราได้เก็บรายละเอียดไว้หมดนะครับและเราพยายามจะรักษาไว้การที่จะสร้างตรงนี้ให้น่าอยู่และเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับทั้งหน่วยงานราชการที่เข้ามาช่วยเราด้วยหน่วยงานที่มาร่วมลงทุนประชาชนที่เสียสละในการขยับที่อยู่อาศัยบ้างใกล้บ้างไกลบ้างผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งยังอยู่รอบเราอยู่ เรามั่นใจครับว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ ประชาชนแถวนั้นก็ได้แน่นอนประเทศก็ได้ความสุขของพื้นที่นั้นก็จะทำให้องค์กรเรายั่งยืนเคียงคู่กับประชาชนที่เป็นผู้มีพระคุณของเราอยู่แล้วตลอดไปครับ
ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นและตั้งใจของกลุ่มปตท.ในการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็นเมืองใหม่ที่มีความอัจฉริยะอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยเพื่อที่จะช่วยผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจไทย ต่อไป